ความชุ่มฉ่ำ
ไอ้บูมกูอยากไปนู่นอ่ะ กูอยากไปตรงโน้นอ่ะกูอยากไปกูอยากไปเมืองซ้ายอ่ะเห็นปะ
ไหนอะ มาหาเมื่อไหร่อะไม่เห็น
อันน่าไอ้ก็ตรงที่เราตายกันเมื่อกี้
โคนเหรอ ที่อยู่ตรงอ๋อตรงนั้นเหรอ
ไม่มีใครแล้วไม่มีใครแล้วเว้ย
ก็เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราฟาร์มตรงนี้เสร็จปุ๊บเราวิ่งไปเลยเว้ยตรงนั้นนะโอ้โหมาตีอีกแล้ว
เดี๋ยวกูจะเปิดเองนะ
ไม่มี
เดี๋ยวเปิดนะ
กูดาวสิบวิ
นี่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 
ห้าวิเจ็ดวิสาม
เปิด นี่นี่ วงแตก
อย่าแปลงร่างไปแล้วออก
แตกหมดแตกหมดแตกหมด
ตัวปลอมไอเวน
น่าจะวิ่งปั๊ม ขอรูปแป๊บ ฝั่งนี้ตัว
กล้าบังประตูวะ
บูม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 ตรงกู
ด้านในด้านใน
ตรงกูเยอะมากช่วยหน่อย ล้ม
อุ้ย เขายิงเราอ่ะนาย
แตกหมด
นี่นี่นี่มาอีกตีมาอีกตีหนึ่ง
ปั๊บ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 
หน้าประตูฝั่งนี้นะ
บูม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 กูกระสุนหมดขอเคลียร์ของก่อน
มันเห็นกันละ
ตรงกู
ซ้ำกู กด execute กูด้วย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อ้าวอ้าว <laughs> โดนยิงไอ้เหี้ยปัดเท้าไม่ execute กูไม่โดนยิงบนหลังคานะ
ล้ม
นี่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 ลายลาย ลายลาย
เดี๋ยวเพิ่มไปดึงมา
โอเคโอเค แท็กแท็กสวย
ไอ้เหี้ย ติดป้าย บูมบูมตรงนี้นี่ตรงตรงนี้ของเยอะตรงนี้ของเยอะมาตรงนี้มาตรงนี้ตรงกูเนี้ย เยอะมากเยอะมากเยอะมากกล่องทองเพียบเมาเลยกล่องฟ้ากล่องม่วงครบ
โอเคโอเค
อย่างได้ฮอปป้าแบบมันไม่มีตีเล็ก <laughs> มันมีตีเล็กอะค่ะตีเล็กก็ดอย
แค่นี้ก็โอเคแล้ว
มัน
เฮ้ย ไม่โดน
เป็นไปบูม แหม่
ไอ้มันไม่ใช่กระเป๋านี่หว่า
โอ้ย
อืมเป็นปากทอง
ไอ้ตรงนี้ตรงไอ้ตรงเดี๋ยวเดี๋ยวบูม
อุ้ย เราถูกสแกนแล้วว่าเอา
ข้างบนหัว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 
อ่าโอเคตรงนั้น
เอานะ ฟ้าสอง
กูยิงไม่โดน
ฟ้าแตก
ใจเย็นนะ
โดนระเบิดตัว ฟ้าแตก
ระเบิดละ มันหนี มันหนี
ตาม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 เอาเอาเอาจะเอาหมดจะเอาหมดกูหิวคิว
กูยิงไม่โดนอ่ะ
ผมครบนะขอปั๊มคิวที ซ้ายก็แตก
ทำกัน
โอ้โหจะตายจะตายจะตายตาย โอ้ยบูมหลังเข้า
แตก
บูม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 เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้มาดึงนี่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 
ผมไม่น่าได้ขนาดนี้เลยว่ะมันต้องสุดแล้วว่ะตอนเนี้ยไม่งั้นหลังหลังจิ้มแน่เดี๋ยวกูสแกนให้ก่อนนะ
ไม่ไม่ไม่หลังเข้าหลังเข้า มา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 นี่นี่นี่ตรงนี้ได้อยู่
อยู่หลังกำแพงมึง
เพื่อนเราไม่ตั้งคิวแต่แรกอ่ะ
เอายังอ่ะ มันยิงแม่นจังวะโดนเกาะม่วง
ปะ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 เอาแม่งที่เหี้ย
ต้องเข้าเลย น็อก ด้านบน
เหลือตัวไหนบนหรือล่าง
อยู่บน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  ก็จังไงวะ
เบาได้เบาไอ้หนุ่มอยู่ไหนตัวหนึ่งอะ
ไม่รู้อ่ะ
ตัวไหนอะ
มีกระสุนฟ้าปะ
ไม่ หมดแล้ว ไม่เหลือแล้ว ไปฟักต่อปะ
อืม อีกตัวหนึ่งน่าจะกำลังมา เอ้าไล่ศพนั้นไปไหนอะ
อยู่ข้างล่างอ่ะมันไม่มีอะไรเลยไปดูแล้ว น่าจะของหมดเหมือนกัน
ทำไมเขาเฟี้ยวฟ้าวจัง
เนี่ย มึงดูไหมตอนเนี้ยจะเกาะแดงละแต่ไม่ได้เกาะแดง
นี่ไงกูกอดแดงไง
กูขอกระสุนแค่นัดเดียวพอ
โอเค
บูมบูมบูมเราไปกดกดกระสุนน่ะกดไอ้เหี้ยเหมือนตู้บุญเติมอ่ะ
อืม
แพลชิวปะ อันนี้นี่
เฮ้ยเฮ้ย
มงจะแตก
โอ้โอ้ติด
ยิงโดนสี่นัด บูมมันไกลเกินกูไม่มีกระสุนว่ะ ไม่อยากบวกอ่ะกระสุนไม่มีมีแต่ชิว
โอ้
ไม่เหลือแล้วว่าหมดแล้วอ่ะ
งั้น งั้นก็ต้องเข้าวงก่อน
เฮ้ยได้กระสุนจุดแป๊บนึง ลองระเบิดล้อน่ะ บูมเล่นมาเต็มอยู่ปะ
ไม่ไม่ไม่เล่นวิงแมนกับโบะตอนเนี้ย
อ่ะ บูม บูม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 อันนี้ดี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 เดโวอะเดโวเดโวท้อง
โอเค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  เดโวทองเหรอ แต่กูแต่กูใช้ไม่เป็นอ่ะกูว่ากูใช้โบะดีกว่า
เออ ไม่แต่ว่ามันนี่นะคือรัวเร็วแรงนะรูดสามรูดสี่ได้เลย แล้วแต่แล้วแต่
ด้านล่างด้านล่างกำลังบวกอยู่กับตี้นี้ ตี้ฝั่งนู้นแม่งยิงต่อเรา
ปั๊บปั๊บ ดูแล้วดูแล้วดูแล้ว ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
สบายชิว ว่าวิงแมนแม่งประหยัดกระสุนว่ะ จริงนะ
ก็ใช่อะมันประหยัดช่องด้วย
ชิว กูบีบให้ตีนั้นไปบวกตีด้านหน้า
ทำไมเกาะฟ้ามันเปรี้ยวอย่างวะ
โดนเกาะม่วง
สักทีปะ
ปาร์ตี้บนนั้นมันไกลไปมึงต้องเอาด้านล่างก่อนนะ
สักทีปะ
เดี๋ยวด้านบนแม่งก็วิ่งตามลงมาเองอะ ว้าเปลืองกระสุนวะไม่ยิงแล้วไหม <laughs> เปลืองเกิน เฮ้ยปาร์ตี้ด้านล่างเข้าไปบวกกับตี้ด้านในแล้วทำไมมันเงียบอ่ะ ตีกันเสร็จแล้วเหรออ๋อยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จกำลังได้กันเหลือเหลืออย่างละสองคนถ้าเราลงด้านล่างน่าจะได้กินอ่ะ
ต้องเอาไม่ต้องเอาบูมกูไม่ไหวแล้วกระสุนกูจะหมด
ไป
เฮ้ยได้อยู่กระสุนได้กระสุนได้กระสุน กูดองระเบิดไปแล้ว
เปิด skill แล้วนะ
โอเค ไปไหน
เปิด skill ด้านล่าง เรียบร้อย
บูมได้สุดละ
แตก อยู่ตรงนู้น
โอ้ยบูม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 เน็ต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  มันไปไหนแล้ววะไอ้ตัวหนึ่งอะ
เดี๋ยวสแกนให้หาย ลุ้นเลยลุ้นเลย
โอ้ยบูมบูมบูมชิบหายละปืนตก
อะไรหนา
ระวังระวังระวังถอยมาถอยมาถอยมา
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เนี่ยกระตุก ถอยมาถอยมาถอยมา
โอเค
แม่งเอ้ยเน็ตกระตุกเมื่อกี้ไอ้เหี้ยแม่งกระชากไปหมดเลย
Taking a moment to heal. Marking our surroundings.
ใส่ไดมาดิไดมาดิไดมาดิขอสักนัดดิ
ไปไปปั๊มอยู่ยิงเลือดอยู่ปั๊มเลือดอยู่
แม่งเอ้ยอย่างซวยเมื่อกี้แม่ง อยู่ๆก็เปลี่ยนปืนเฉย
นะ กูพร้อมละ
มาแดง
กูอืม พี่ด้านบนก็ยิงจิกลงมา มีคนอ้อม
Taking a moment to recharge my shield.
ไปไหนแล้ววะที่เหลือ
Recharging my shield. Hostile over there.
ฝั่งนู้นเปิด skill มา แตก
Marking our surroundings. The ring is close.
บูมอยู่ไหน
อยู่ตรงนี้ตัว
นี่นี่นี่ นี่ก่อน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 
โอเค
ผมกอดแดงเพียบ
เอาเลยเลย
ไม่กูมีหมดแล้ว
I am taking fire.
ไอ้เชี่ยนี่แม่งหมันเขี้ยวอ่ะ
สักหน่อยปะล่ะ
เอาปะล่ะ
โดนหัวขึ้นมาน็อกนะมึง
กระสุนก็จะหมด
อืม
บูม
มึงมึงไปเร็วไงเดี๋ยวกูโคบให้ มันไม่โผล่หัวแล้วมันไม่โผล่หัวแล้ว
ตามมา หนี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 
เอ้ายิงตั้งนานแม่งหนีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไหวแล้ว
อ๋อมันอยู่ข้างหน้า
Hostile close.
เอาสักหน่อย
มงจะแตก
ถ
แดงแตก
แป๊บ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 กูกูกูอ่ะเลือดเลือดเลือด
บุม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 
บนหลังคากูยิงบนหลังคาอยู่
แดงแตกหมดแดงแตกหมดแดงแตกหมด
เดี๋ยวกูขึ้นเดี๋ยวกูขึ้นหลังคาเอง
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
ขึ้นละ
มันหนีมันหนี
น็อก
สวย
อยู่ไหนวะอยู่ด้านล่าง น็อก
สวยอ่ะลึ่งไอ้เหี้ย
มีอีกมีอีกมีอีก
เร็ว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  ตีท้ายตีท้ายตีตีตีท้ายตีท้ายตีท้าย
กูจะทำยังไงดีวะ ปั๊มก่อน
ผมขอวิ่งไล่ต่อยมันขอต่อยมัน กูจะวิ่งไล่ฆ่าวันนี้อ่ะ
ข้าวมาดิต่อยดิอ่ะต่อยดิ ต่อยมัน
Oppleve noe nytt. Jeg lover jeg skal vise deg
เยี่ยม
Alene, men sammen er vi her.
อ่าสวยงาม เอง